ไม่ซากดิเขาเรียกว่า ซ่อมแล้วดีกว่านี่ก็จะเป็นแรปแมนข้างในครับส่องเข้าไปเห็นอะไรไหมเห็นถ้ำไหม
มันจะแยกเป็นสองฝั่ง
เพราะว่ามันดูดอากาศใช่ไหม
ที่มันอยู่ตรงกลางเนี่ยที่มันไม่เต็มที่อ่ะเพราะว่าตรงเนี้ยมันมี
แกนไอ้แฮนด์นะ
นี่ตัว แผงตัวเขาเรียกอะไร
แผงคอ
แผงคออยู่ ถ้าเป็นเหมือน 3R เห็นไหม 3R จะไม่มี
ไม่มี
3R จะยิงตรงเข้าไปเลยแล้วลึกมาก
3R จะล้วงได้
ลึกประมาณครึ่งแขนตรงนี้เลย
แต่โบวะ
อะไรโบ
หมายถึง <laughs> นี่
นี่ฟังเสียงคันเร่งไฟฟ้า นี่เสียงจะอยู่ใต้ถัง
จะอยู่ประมาณจับจับจับ
จะทำงานถ้าตอนเปิดแล้วสวิตช์อ่ะมันจะดูตึงกว่านี้ เนี่ย
เห็นไหมดูเสียงเปลี่ยนเลยเนาะ
เสียงเปลี่ยนเลยมันจะตึง พอสวิตช์มันทำงานแล้ว
ปิด นะ
เห็นไหมความแตกต่างของมันนี่วันนี้เราแถมสาระหน่อย
เห็นไหม <laughs> วันนี้มีสาระหน่อยนะ
ก็ เดี๋ยว มาแล้วเดี๋ยวรอตอนใส่เลยดีกว่า
ไป
อาจจะยังใส่ไม่ครบนะ เพราะว่าอย่างที่บอกเบิกอีกชุดนึง
เบิกอีกรอของอีก
เบิกพวกน็อตพวกนี่ตัวเมีย โอเคปะเราไปเริ่มกันดีกว่า
ไปประกอบเลย
I'm purging. Fuck a Gucci, I'm back in my Birkin. Hit a switch on the stick and convert it. You can't chill in the trap, make a purchase. And niggas be having the time of their life till we pull up, now they nervous. And I got my eye on the feel like a hawk. One in the head, no conversions. See, I got a gift and a curse. I let shorty give what she worth. I know one day I gotta leave Earth, so I gotta give them this work. I was already set when they got started, they ain't wanna see me in first. And I already stuffed about 10 in the 40, so don't make me quench my thirst. If I spin through your block and I'm purging. Fuck a Gucci, I'm back in my Birkin. Hit a switch on the stick and convert it. You can't chill in the trap, make a purchase. And niggas be having the time of their life till we pull up, now they nervous. And I got my eye on the field like a hawk. One in the head, no conversions. Niggas sticked up, should wear a turban. Them bullets departed so many. I've been watching my friends like my enemies. But you know I'm a gem.
สวัสดีครับท่านผู้ชมก็พบกับช่อง Racer R6 อีกเช่นเคยนะครับ วันนี้เราจะมาดูสภาพรถของผมนะครับ ที่ ผ่านมาแล้ว 70% นะครับ นี่ตัวนี้ อันนี้จอก็ ยังมีรอยนิดหน่อยนะครับ ไม่เป็นไร เดี๋ยวค่อยเปลี่ยนใหม่อีกทีหนึ่งตอนที่เรา มีตังค์ โอเคเราก็ตอนนี้เราก็ได้เปลี่ยนปลอกแฮนด์เดิมนะครับ เป็นปลอกแฮนด์เดิม นะปลอกแฮนด์เดิมทั้งสองฝั่งเลย ซึ่งมันก็หนึบพอๆกับของแต่งนะ เดี๋ยวผมเปลี่ยนเพราะว่าด้วยความที่ว่ามัน น่าใช้อ่ะไอตัวอาริเตะไออาริเตะมั้งอาริเต้มั้ง โอเคอันนี้จะเป็นงาน pure carbon เนาะของ RPM นี่ นะ ตอนนี้ ยัง รอตัวนี้อยู่นะครับ ตัวอุดกระจก ตอนนี้ก็รออยู่ เดี๋ยวรอตัวอุดกระจกมาก่อนนะ เดี๋ยวเรารอตัวอุดกระจกมาปุ๊บ เราก็จะใส่ชิลใส่อะไร เพราะว่าที่ชิลมันต้องมีตัวยึดด้านล่าง บูลองตัวเมีย ทั้ง2ตัวผมสั่งไปแล้ว2ตัวต้องรอของอีก กับตัว ข้างใต้นี้นะครับ โอเค เดี๋ยวเราตัดไปวันที่3กันเลยรอของมาแล้วประกอบทีเดียวจบครบทุกอย่างดีกว่า โอเค ไป